โอ้บรรยากาศของที่นี่หนาวมากนี่ตอนช่วงเวลา5 โมงเองนะนี่ อยู่นี่นะ5 โมงจะมืดแล้ว ของเยอะมาก แล้วก็คนเยอะมากไม่เป็นใครสวนจตุจักรนะพี่คุณเกิดคำสมอดา ลูกข่อยซื้อยังดะ ผีหลอกหน่อยซื้อดะ เย่า เย่านี่จิจีนาจิจีนาแล้วจิจีที่หวนเจียนหรือเมียนหวนเจียนเขียนว่ามีโอเคนี่แล้วไป
What's that? Black dog ah?
มีทุกซอกทุกมุมของเยอะมากสวยมาก อันนี้ก็ได้ของเยอะเหมือนกัน ซื้อไปให้เจ้าเออร์วินก็ไม่ตี
Cube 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 लिखा है वो कॉर्नर पे आ गया।
ของเยอะมากที่นี่ อากาศหนาวจนไม่อยากเปิดกล้องเลยล่ะ
Take a look here.
Never mind, thank you. I buy already.
No, this is a different shop.
Never mind.
50% off for you. My sister, you can make a video call. Don't worry.
ของมันเยอะมากเลยของมันเป็นของสวยๆกระจุกกระจิก ของกระจุกกระจิกเยอะมาก พูดนะข้างบนมันนะมันก็จะเฮ็ดแบบสวยๆสวยงาม แบบสไตล์ญี่ปุ่นนั่นแหละ มันหนาวมาเที่ยวมากเลย แต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือมันหนาวมาก ถ้าถามเป็นว่ามากญี่ปุ่นนี่มักอิหยังที่สุดแม่นมักห้องน้ำห้องน้ำมันน่ะดีมากมีแม้กระทั่งแบบแนวล้างก้นน่ะเขาคือเราเวลาเราแบบ บ่ต้องใช้มือเราล้างไงมันแบบมีคนล้างมีแนวล้างให้แล้วบ่แม่นคน <chuckles> มีแนวล้างให้ ของเขาจะเยอะมาก ถือว่าโชคดีที่ได้มา เป็นถือว่าเป็นโชคดีมากแบบครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาเที่ยวญี่ปุ่น เป็นประเทศที่น่ามามากนะแต่ถ้ามาช่วงนี้ต้องทำใจเพราะมันหนาวมากเลย ขนาดหนาวขนาดยังมีร้านไอศขายไอศกรีมเด้ สาวๆที่นี่ก็จะแต่งตัวแบบนี้กัน แต่งตัวแบบน่ารักน่ารักกันทั้งนั้น เออคุณสามีกับลูกไปได้แล้วเนาะ ดู โอ้ยประเทศนี้เป็นประเทศที่ สวยงามนะของเขางาม ขอเสียอย่างเดียวคือมันหนาวมาก แล้วของกินของเขามันเป็นอิหยังที่แบบน่ากินอะมันบ่เหมือนไชน่าไชน่ามันจะแบบของมันๆทั้งนั้นน่ะ ที่นี่มันจะบ่แม่นแบบของมันมันจะเป็นของย่างๆมันน่ากินอะ สงสัยซื้อตุ๊กตาอยู่ไม่มาเลยตั้งโรงเรียนมา คนดำเมื่อกี้เขามาเรียกเบนไปอะไรไม่รู้เขาบอกว่าถ่ายวิดีโอเหรอไปถ่ายตรงนั้น เบนไม่เอาเบนกลัว อันตรายใช่ไหมคนดำอะ เขาอยู่มันจะมีพวกคนผิวดำไงที่แบบเรียกเขาไปซื้อเสื้อผ้าเขาจะบ่มีหน้าร้านเขานี่น่ากลัวมาก ดูหน้าร้านเขาเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย รองเท้าบูต งามบ่ หนาวมากอากาศหนาวขนาดเพิ่ง5-6 โมงแลงนะนี่ยังมืดขนาดนี้เลย เดี๋ยวเบนถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวถ้ามีอิหยังแบบดีๆเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใหม่อีก